ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับช่วยกดแชร์ช่วยกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าแล้วก็ขอฝากนะครับขอฝากช่องน้องใหม่นะครับช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะฮะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะฮะ รัชกาลที่เก้านะครับ นะและมาแนะนำนะความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเหรียญลักษณะแบบไหนยังไม่มีการเล่นหานะครับ ครับก่อนอื่นมาดู อี พี รายการที่เรายังเปิดรับซื้อนะฮะก็คือ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยห้าสิบแปดและหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ นี่คือรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ เผื่อท่านพี่น้องนักสะสมนะมี นะครับจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำนะครับมาดูช่วงแนะนำ ให้ข้อมูลสาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ นะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กนะครับ นะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ลักษณะนะครับคือพระพักตร์ซ้อนนะครับ นะฮะ พระพักตร์ซ้อนนะครับเห็นไหมครับ เป็นเงาซ้อนนะฮะตั้งแต่ใต้คางพระองค์ท่านนะครับ นะ ยันหน้าผากพระองค์ท่านนะครับและด้านหลังนะครับ ตั้งหลังนะ ศีรษะพระองค์ท่านนะครับพระเศียรนะครับ นะครับ ด้านหลังพระเศียรนะครับจะมีเนื้อเกินเป็นเงานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ลักษณะแบบนี้นะ ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ นะฮะ แต่ แต่แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะฮะ พบเจอนะครับพบเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เก็บสะสมไว้ก่อนได้นะครับเก็บสะสมไว้ก่อนได้นะครับ เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคานะครับเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคานะครับ นี่คือลักษณะพระพักตร์ซ้อนนะครับ นะ พระพักตร์ซ้อนนะครับ เป็นเงานะ เป็นมิติสวยงามนะครับนะเป็นมิติสวยงามนะแต่ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ มาดูกันแบบชัดๆนะครับเห็นไหมครับ ตามที่ลูกศรชี้เห็นไหมครับ เป็นเงาเป็นมิตินะครับเป็นเงา ซ้อนเป็นมิตินะฮะนี่เกิดจากการผิดพลาดนะครับเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะ เป็นอีกหนึ่งลักษณะของเหรียญ error coin นะครับ นะ นะครับ นะ แต่ยังไม่เป็นที่นิยมนะเป็น ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า ยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับยังพบเจอกันอยู่เยอะนะฮะ นะ ถึงบอกว่าลักษณะนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ error coin นะครับนะ บางลักษณะก็ยังไม่นิยมเล่นหานะครับ นะซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตจริงนะครับแต่ยังไม่นิยมเล่นหา บางลักษณะก็นิยมเล่นหานะครับ ถึงบอกว่าแปลกตลกนะฮะ ถ้าหาง่ายก็ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแปลกตลกหายากนั้นมีราคาแน่นะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ ครับเดี๋ยวมา ดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศคุณพี่สุคนนะ คุณพี่จักรพงศ์นะครับ คุณพี่โสภา นะคุณน้องไอด้านะครับ คุณพี่ปีชานะครับคุณอมพี่อมรรัตน์นะฮะนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ดูแค่เพียงปีพศนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านั้นมีอยู่สองบล็อกนะครับ นะ บล็อกช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวนะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับตามที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับ ทางช่องของเราประกาศรับซื้อนะ ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ นะครับสำหรับช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับ เราให้ราคาสูงสุดถึงสามร้อยบาทนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางกระบี่นะ สตูลภูเก็ตพังงานะครับนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีนะฮะ นะฮะพะเยา เชียงใหม่เชียงรายนะครับสุโขทัยเพชรบูรณ์นะ ระยองจันทร์ตราดนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ ขอนแก่นอุดรธานีร้อยเอ็ดนะครับ นะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะที่เอ่ยไปนะคุณพี่อุทิศคุณพี่ปีชานะครับ นะ ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ นะ โดยเฉพาะคุณพี่อมรรัตน์นะเป็นคุณพี่ที่ ใจดีนะนะน่ารักนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับพี่น้องนักสะสมนะ ครับนี่คือนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าช่อฟ้าสั้นนะครับ ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ บล็อกที่สองคือบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ นะ บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับดูในวงกลมนะฮะ จำนวนการผลิตนะฮะสองบล็อกนี้นะครับ สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ นะ ก็พอหาได้กันอยู่นะครับ สำหรับบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ ทางช่องของเรานะครับรับซื้อตั้งแต่สี่ร้อยบาทนะครับถึง หนึ่งพัน บาท นะ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามนะ ขึ้นอยู่กับสภาพของผิวเหรียญนะ ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ นะ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดมีหรือพบเจอนะครับ นะ ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็คือ ดับเบิลยู ยู ที ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะฮะ แล้วก็ขอฝากนะครับการส่งรูปเข้ามาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ให้ส่งมาในเวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะ เท่านั้นนะครับ แล้วเรื่องพระเครื่องพระ พระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ ทางช่องหรือทางร้านของเราไม่รับซื้อนะครับ นะไม่รับซื้อนะต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าผมเป็นมุสลิมนะนับถือศาสนาอิสลามนะครับ นะฮะ ก็ต้องฝากนะครับต้องฝาก แล้วก็ขอฝากนะครับขอฝาก ช่องน้องใหม่นะครับช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะ ช่องนี้เปิดมาเพื่อเอาไว้ support นะพี่น้องนักสะสมนะครับ นะเอาไว้ฝากขายเหรียญนะไม่มีช่องทางขายเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากเหรียญยอดนิยมนะครับ เกิดว่าทางช่องของเรายังไม่ได้รับซื้อเหรียญแบบนั้นนะท่านจะได้มีโอกาสได้ลงขายนะครับ นะถ้าผ่านกฎเกณฑ์ของทาง YouTube นะครับ ทางช่องของเราก็จะเปิด นะเปิดรับฝากนะครับ นะช่องนี้คือช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับ มาสรุปกันว่านะครับ วันนี้เราประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับแบบช่อฟ้าสั้น นะฮะและแบบช่อฟ้ายาวนะครับ แบบช่อฟ้าสั้นนะครับเราให้ราคาหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ นะ ช่อฟ้ายาวนะฮะเราให้สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะขึ้นอยู่กับความสวยงามนะ ขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะทุกท่านนะฮะ จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ